ซี ดี บี เค สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ SHARP นะ เสียบปลั๊ก อุ้ย โปรเทคเลย โปรเทคเลย โอ้ ก็กดอะไรไม่ได้นะทีนี้ ถ้าเป็นโปรเทคนะ โปรเทคนะครับ เปิดฝาเครื่อง เอาถาดซีดีออกก็ มองไม่ค่อยเห็นนะ ฝุ่นเยอะจังเลย ก็ภาคขยายนั่นแหละครับที่มีปัญหาที่เป็นโปรเทคนะครับ เป็นภาคขยายแน่ๆนะครับเพื่อนๆ เป็นคราบเหนียวนะ นานมากคราบเหนียวเลย นี่ภาคขยายนะเนี่ย พยายามทำความสะอาดในส่วนของตรงนี้แล้วทำการวัดไฟอะไรนะ ทีนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการการมาดูว่าภาคขยายก็พังหรือไม่อย่างไรนะ ก็ต้องมีมิเตอร์นะ มีมิเตอร์ก่อน หามิเตอร์ก่อนได้ป่ะ มิเตอร์อยู่ใน มิเตอร์อยู่นี่ มิเตอร์เราจะวัดไฟนะ เราจะวัดไฟที่มันออกมาจุดต่อลำโพง อืม เราจะวัดไฟที่จุด ออกลำโพงของภาคขยายเสียงนะ อ่า ทีนี้มันไม่ใช่จุดนี้นะ ไม่ใช่จุดแท็บ แต่มันจะเป็นตรงรีเลย์นะ มันต้องมองดูก่อนว่ารีเลย์มันอยู่ไหนนะเนี่ย ถ้าเราจำขามันได้นะ รีเลย์เนี่ยมันก็จะอยู่นี่นะนี่ จำขามันได้เนี่ย มันจะมีขา contact อยู่แบบนี้ แล้วมันก็จะมีขาคอยอยู่เงี้ย มันมองดูแล้วก็จะเป็นรีเลย์ มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ ก็น่าจะเป็นจุดนี้นะ กับจุดนี้นะฮะ สองจุดนี่แหละ ต้องใช่แน่ๆละ อ่า มันต้องใช่แน่ๆละ สองจุดเนี่ยนะ จะมันเล็กหน่อยนะ มันเล็กหน่อย ทีนี้เราก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่สองร้อยโวลต์แบบนี้นะ ก็จับกาวไปเส้นหนึ่งกาวก็อยู่ที่ตัวเครื่องโครงเครื่องโครงเหล็กต่างๆเขาเรียกจิ้มจิ้มเข้าไว้ ให้มันเชื่อมต่อทางไฟฟ้า และทีนี้เราก็ เอาสายไฟก็พร้อมที่จะเสียบปลั๊ก แล้วก็ สายมิเตอร์มันก็แหมมันมันไม่แน่นหรอกเฮ้ย แน่นไม่แน่น เอานี่ เอามาจิ้มไว้ตรงนี้เนี่ยมันมันเป็น ที่ออกจากแอมมามันจะเข้ารีเลย์ในจุดนี้จิ้มไว้นะ จิ้มแน่นๆหน่อยเพราะว่ามันไม่สะอาดนะเสียบปลั๊กมันจะต้องเป็นศูนย์โวลต์นะพูดถึงนะ ปึ๊บ โอ้โห ลบ สิบสี่ลบสิบห้าแล้วนะ ลบสิบสี่ลบสิบห้าโวลต์นะนะ อ่านี่คือข้าง นี่ channel นี้อีก channel หนึ่งแอมมีสอง channel นะ ก็ลบสิบสี่ลบสิบห้า ถ้ามันมีไฟออกมาแบบนี้มันก็จะเป็นโอ้ยมันเรียบร้อยแล้วมันโปรเทคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่น ไฟเลี้ยงวงจรมันน่ะ อ๋อไฟเลี้ยงวงจรนะเพื่อนๆมันจะอยู่ตรง C C มันจะตัวใหญ่ๆหน่อย สี่สิบเอ็ดโวลต์น่ะนะ เอ่อ เป็นบวกลบอ่าได้เท่ากันอยู่ จุดต่อออกลำโพงจุดหนึ่งก็อยู่นี่เนี่ยชุบชุบเออเห็นไหมลบสิบเอ็ดชุบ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  เห็นไหม มันมีไฟออกลำโพงแบบนี้ มันก็มีอาขาดแล้วมันก็มี ไอ ซี พังแล้วแต่มันจะเป็นในกรณีใด นะ แต่ในที่นี้คิดว่า ไอ ซี มันคงพังไปแล้วนะมาดูกันหน่อยว่า ไอ ซี มันเบอร์อะไรมันอยู่ด้านข้างเนี่ย มันต้องแกะน็อตด้านข้างนี้ออกก่อนนะ แผ่นข้างเนี่ย มาดูกันว่าเบอร์อะไรนะ เอส ที เค สี่ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เอ็น ไอ้นี่แหละ อยู่แบบนี้นะครับ เวลาหมุนน็อตตัวนี้ยากหน่อยนะ นะครับ ให้มีมุมเข้านะตัวนี้นะ ก็คงจะต้องใช้วิธีการ อาจจะถ้าไม่ถอดรีเลย์ก็จะเอาครีมไปหมุนๆเอา หรือวิ่งเบี่ยงหน่อยนึงมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยนะตัวนี้ก็แล้วแต่แล้วกัน ตอนนี้นะ เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไร อืม ดำเนินการจนถึงว่าเอา ไอ ซี ใส่แล้วก็ดำเนินการ ประกอบเข้ามาแบบนี้แล้วต่อสายลำโพงไว้แบบนี้ทีนี้ก็ไปลองเครื่องหน้าเครื่องครับ อืม ไม่โปรเทคนะ ลองเปิดเครื่องนะครับ Power on โอ้ยแสงกันแล้วเนาะ Power on นะครับตรงวิทยุนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงวิทยุ เงียบกริบ อ๋อ
วันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ใช้งานได้นะครับ
ในช่วงของอาสาหาธรรมและช่วงของอาสามาช่วย
ลองสัญญาณ วิดีโอ เอ ยู เอ็กซ์ อืมโอเคโอ้จะหลุดแล้วเนี่ย มีเสียงดังนะครับมีเสียงดังแล้วไม่โปรเทคแล้วนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า เก้าห้า
ใช้ได้นะครับไม่โปรเทคนะครับเป็นที่ ไอ ซี นะฮะ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการ ติดตั้งบลูทูธ เอ็ม พี สาม ต่อไป พอดีลูกค้าติดมาด้วยนะครับตัวนี้เอามาด้วย สั่งมานะ เดี๋ยวก็คงจะติดใส่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะ ก็จะไม่มีช่องเลยก็ติดได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีอะไรนะมีพื้นที่อยู่ประมาณนี้นะครับ จากนี้มานี่นะได้ตรงนี้เลยนะ ได้ตรงเดียวเนี่ยครับ ลำโพงผมไม่เพาะหรอกเพื่อนเพราะว่าในส่วนของคอมโปเครื่องนี้นะครับ เขามีลำโพงเสียงกลางแล้วก็กลางแหลม ต่างหากก็ซับต่างหากครับ ที่เพื่อนนั่นก็คือ power amp ของลำโพงเฟอร์ เออว่ากันไปนะด้านหลังดูด้านหลังกันหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือซับวูเฟอร์ก็มีแต่เสียงทุ้มอย่างเดียวเลย ตรง main เนี่ยครับถึงจะเป็นเป็นเสียงกลางแหลมออกไป power amp ที่เสียเนี่ยเป็น power amp ของซับวูเฟอร์ ในตู้ลำโพงของเครื่องนี้เนี่ย เขาจะมีแบบนี้นะเป็นตู้หนึ่งนะ คู่นี้เป็นตู้หนึ่งนะมีสายสี่เส้นนะ อย่างนี้ก็ตู้ที่สองอะไรเงี้ยนะ นะครับพอผมเอามาต่อเข้าแบบนี้มันก็กลายเป็นมีแต่เบสนะ อืมมันก็เป็นแบบนั้น หลายๆคนนะครับชื่นชอบในส่วนของคอมโปเนี่ย บอกว่าเสียงดีนะเสียงชัดเสียงดี มันก็ดีแหละนะครับแต่ก็ต้องมีข้อแม้ว่าจะต้องใช้กับลำโพงของเขานะครับ เพราะว่าลำโพงของเขาเนี่ยเป็นลำโพงที่ จัดชุดมาด้วยกัน ถ้าเราไปใส่ลำโพงอื่นก็ ไม่ค่อยดีนักนะครับ แล้วก็ในส่วนของมินิคอมโปเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นมุ่นมั่งสังขยาวะครับสีทิมก็เสียดายสีใบก็ขี้เดียด ซื้อมาได้สองหมื่นกว่าเงี้ย ซื้อมาตั้งแต่ตอนเป็นเบ้าไป สองหมื่นอะไรเงี้ยนะชุดละสองหมื่นในยุคนั้นน่ะหาเงินยาก แต่ยุคนี้ก็อยากจะซ่อมไว้ นะครับก็ประมาณนั้นนะนะในส่วนเทปอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ซ่อมนะครับไม่ได้ดำเนินการนะ ก็อย่างนี้แหละครับการเช็คนะครับแล้วก็ เครื่องนี้ก็เพิ่มเติมหน่อยก็คือลูกค้าให้ติดอันนี้เข้าไปหน่อย ก็ใช้งานได้แล้วจากนี้ถ้าจบคลิปวิดีโอไว้ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ